สวัสดีครับ มาเจออีกแล้วครับผม กับเกมปลานะครับ Feeding Frenzy Frenzy นะฮะ เราเป็น เอส ดี แล้วนะแหมเอ้ยเราไม่ใช่ เอส ดี เราชื่อ เจ ดี ไป ไปด่านนี้กันดีกว่า เราเล่น ค้างไว้นะครับ เรายังไม่ผ่านเลย ชุบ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 อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อืมโดน แย่งซีนซะแล้ว <laughs> อุ้ยวันอัพด้วย ไม่ทันอ่ะ อืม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  มัวแต่อยู่แถวๆนี้เดี๋ยวก็โดน นั่นไง คือวานมันตามลงมาเลยนะ ไม่เหมือนตัวอื่นนะ เอ้า ก็นึกว่ามีชิวอยู่จะไม่โดนกัดนี่ ไม่โดนกินนี่เออ
Feeding frenzy.
อืมวันอัพแล้วเมื่อกี้
Double frenzy.
ไม่เอ้ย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 ไม่ได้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  อ้าวมาแล้ว แหมบาราคูด้าต้องโดนฉันกิน อืม โอ้เจอวานด้วยเรียบร้อย <laughs> ไป continue ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา อืม
Feeding frenzy.
ต้องได้กินทูน่าครับวันเนี้ยต้องได้กินทูน่า อืมว้าว
Feeding frenzy.
โอ้ยไปเจอไพซันว่าอยู่ตรง หอย หนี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 อ่า แจ๋วทูน่าได้แล้ว <laughs> มัมครับ นี่ ดูดกินเลยครับ
Feeding frenzy. Feeding frenzy.
อ่ะไม่มีอะไรเลยให้กินเลย
Feeding frenzy.
<laughs> เคลียร์ อย่างนี้น้อย จากตัว เอส ดี ที่เราเล่นไปเยอะมากเลย <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้ว ต้องไปให้ถึงวานนะครับ อืม ไงปักเป้าเลยเหรอ อุ้ย นั่นไง ต้องคอยระวัง อ่า ดีที่มันทำลายเครื่องระเบิดได้ด้วยนะ อ่า ดีดีดี อือหือ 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 ระเบิดเยอะมากเลย โดนไง มัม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  เอ้า โดนซะแล้ว เปิดสีทองไม่ทัน อ้าว โอ้โห
Feeding frenzy.
โดนกิน อ่ะ อุ้ย โอ้ ตัวสีทองเห็นแวบๆแล้วเมื่อกี้ ไม่ทัน
Feeding frenzy.
วันอัพนี่ สองเท่า สองเท่า
Double frenzy.
อู้โดนซะแล้ว อือหือ โดนระเบิดอีกแล้ว แถบจะเกตจะถึงอยู่แล้วเมื่อกี้ โดนปลาทอง ฮ่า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  มาเลยบราคูด้า โดน โดนกินสิครับ เอา โดนอีกแล้ว เอ้า อืม เคลียร์ เคลียร์ ไง ไป โอ้ โอ้ นี่ไงโดนกินหมด
Feeding frenzy.
อืม ลบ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 อย่างเดียวเลย อุ้ยลบอีกแล้ว เขามียิงด้วยนะเมื่อกี้ลืม ลืมอ่าน โอ้โห หมดเวลา <laughs> โอ้ยอมแพ้เลย อีกสี่ตัวเองอะ ไม่สำเร็จครับผมไม่มีทางโบนัสนะครับ อืม
Feeding frenzy.
อืมไม่ได้นะ โอ้วิ่งเข้าปากเขาเลย <laughs>
Feeding frenzy. Double frenzy.
อุ้ยอุ้ยจะโดนกินอีกแล้วอุ้ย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  โอ้ ว่าแล้วไงวันอัพไปเลย
Feeding frenzy.
อืม ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย
Feeding frenzy.
พอเขายิงปักเข้า ก็เราจะ
Feeding frenzy.
เขาลำบากหน่อย โอ้โห ไล่กินตัวแดงๆก่อนนี่ ไม่หมดแก๊งเลย
Feeding frenzy.
ถ้าเรากินหมดแก๊งได้มันจะแจ่มมากเลยนะครับ มึนมึนเมาละ <laughs> หลงทิศหลงทางแล้ว เอาไป ปึ๊บอ่า ปึ๊บโอ้ได้แล้วได้ตัวสีฟ้าละ
Feeding frenzy. Double frenzy. Double frenzy.
อืม ยังทูน่ายังไม่เกิด เอ้าได้ทูน่าพอดีเลย เสร็จโจร เอาโดน
Double frenzy.
เย่ ฮ่าฮ่า เคลียร์ ได้ New Screen Saver ด้วย ยี่ Close the game, right click นะครับ on your desktop อ๋อ choose property, go to screen saver โอ้ efficiency นะไป มา สามพันถ้วนเลย ไปครับ ใกล้จะถึงวันแล้วครับ ไม่มี อืม อุ้ย วันอัพด้วยเมื่อกี้ นี่ <laughs> ชิวโดนกินครับ อ่า กันโดนกินได้ อื้อหือ อุ๊ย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 วันอัพ อื้อหือ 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 โอ้โห ระเบิด มาได้แล้ว โอ้โห ได้แล้วตายเลย
Feeding frenzy.
อ่า อื้อหือ เจอแบบ อืม ค่อยๆ ค่อยๆ นะ ค่อยๆ ขยับขยาย โอ้ โอ้ ไม่ทันอ่ะ ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ไป ตัวใหญ่แล้ว เริ่มกินสีฟ้าได้แล้ว นี่ยังพอว่าหน่อย แบล็คเกิล แต่ยังไปหาทูน่ายังไม่ได้นะ อืม โอ้โห เซฟ ได้ ได้ อันนี้ได้ อันนี้ได้ ได้ โอเค นี่แน่ Stage clear ครับ นี่ ใกล้แล้วปลาวาฬใกล้แล้วครับ <laughs> เฝ้าอย่างเดียวแล้วเนี่ย อือหือ ไม่มีมาให้เลยเนี่ย เป็นไรเอ้า ปึ๊บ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 
Feeding frenzy.
โอ้เกือบตาย เอ้า ได้วันอัพก็ยังดีอ่ะ โอ้โหสะบัด <laughs> เมาไม่ทันเลย
Feeding frenzy. Double frenzy.
มาแล้ ว มา โอเค มา เจอกันใหม่ครับซุมเม่ บึ้ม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 นี่ เรากำลังจะก้าวเข้าไปหาตัว อ่า อะไรนะบาราคูด้าเหรอ เดี๋ยวเราต้อง
Feeding frenzy.
ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆนะช่วงนี้นะ ต้องติดตัวสีชมพูไปก่อนนะ ชืบชืบชืบ โอ้ย ต้องค่อยๆสะสมครับ ใจเย็นๆนะ นี่ ตัวโตแล้ว โอ้โห
Double frenzy. Double frenzy.
จัดการเขานี้ได้นะ แต่ปลานี่ยัง
Double frenzy.
ทำอะไรเขาไม่ได้นะ ปลาเสาธงนะ <laughs> หรือปลาอะไรนะ โอ้ อย่า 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 แม่ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะครับ ใจเย็นๆ เจ๊ นี่ไง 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 กินหมดเลย โดน ไอ้จัดการได้แล้ว มาเลย อย่าไปหาหอยนะ โดนนะ หาหอยอ่ะ
Double frenzy.
ปึ๊บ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 แน่เกือบไปแย่งฉลาม เกือบโดนฉลามงับแล้ว
Double frenzy.
Extra life อ้าว เคลียร์แล้ว อือหือ ใกล้แล้วครับ ปลาวาฬเราใกล้แล้ว Sharking อะไรวะเนี่ย Defeat Sharking โอ้ เจอหอยนี่แล้ว โอ้โหมึนอีก <laughs> ไม่ได้กินหรอกไอ้ไข่มุกเนี่ย อืม อุ้ยนั่นไงโดนละ แง่ <laughs> โอ้ โอ้โห อืม อืม ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ขี้เหร่มาก เอ้า เราจะกลายเป็นวาฬแล้วครับ นี่ all will นะครับ